เรียบร้อยคนนี้
มาครับทำอะไรครับ
เนี่ยมา เช็ดหน้า เวลาเช็ดหน้าสลับด้านให้เขาเพราะว่าแต่ละคนหน้าตาเลอะเทอะไม่เหมือนกัน
<laughs> เลอะเทอะไม่เหมือนกัน
เขาจะได้ไม่ติดเชื้อกันด้วย อ่า มาเร็ว ไปไหนต่อมา เหลืองมา สีเขียว
อันนี้ไม่ใช่เหลือง อันนั้นแดง
สีแดง หนูทำไมอ้วนตักอย่างเงี้ย
กินดิน
อ้วนจุ๊บเลย อ้วนจุ๊บเลย แดงอ้วนจุ๊บเลย อ่ะเสร็จแล้วอ่ะหล่อเลย มาใครอีก ใครยังไม่ได้เช็ดหน้ามาเลย
นี่ไงคามเลย
คามเหรอ คามไหม
ใครเนี่ย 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 ใครเนี่ย
เช็ดหน้ากันเช็ดหน้ากัน
ม่วงน้ำเงินน่ะ ใครอ่ะ ชมพูหนูเช็ดหน้าไหมฮึหนูจะเช็ดหน้าไหม
อ่ะเสร็จแล้ว กินข้าวอยู่แล้วใครอีกคนนั้นขี้อยู่เดี๋ยวกันนะคนนี้เช็ดแล้ว
คนนี้ล่ะ
คนนั้นเช็ดแล้วเช็ดแล้วเปล่า ยังคนนี้ยังไม่ได้เช็ดเช็ดหน้าก่อนโอเคแล้ว
อืมคนนี้ก่อน เอาคนนี้ก่อน
แล้วคนนี้เช็ดแล้วคนนี้เช็ดแล้ว มันมีชมพูอยู่ตรงนี้
แล้วตัวนี้ล่ะมะ ตัวเหลืองล่ะ
ชมพูน้องเช็ดหน้าก่อนมาแล้ว
ข้าวจะหมดแล้วอ่ะ
เช็ดหน้าก่อนเช็ดหน้าก่อนโอ้โหเก่งเก่งเก่ง
หน
ดูสิชมพูสวย
เหลืองเช็ดยังครับ
หล่อเลยดูสิอ่ะเรียบร้อยค่ะ
แล้วเขียวล่ะ
อ่ะมาข้าวเลย
เขียวล่ะครับ
เดี๋ยวกันนะแดงเช็ดแล้วเขียวย่างเขียวกับแล้วนี้อ่ะเช็ดหน้าก่อนนะ
น่ารักมากเลยเนาะ
อ่ะ ใครยังไม่เช็ดเหลืองยังไม่ได้เช็ดมาหนูเช็ดหน้ากัน ของเหลืองนี่ต้องเช็ดเสร็จแล้วก็ต้องนี่เลยเพราะเหลืองจะตากแช่ก็เปิดห้ามเอาตัวอื่นมากิน
อ่ะ มะ
เดี๋ยวเช็ดหน้ากัน แป๊บนึง หลับตานะ
อึ๊บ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 
เจ็บหน่อยเจ็บหน่อย
เดี๋ยวเริ่มขู่แล้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บนะ
โอ้ดูสองตัวนั้นสิ สองตัวนั้นเล่นกัน มาดูเหลือมาดูไอ้ลายวัวกับ แดงสิ เล่นกันอันนี้แหละ
เดี๋ยวนะ
เล่นกันแบบลูกผู้ชาย
เหลืองเขาจะเป็นโรคตาแฉะเดี๋ยวน้องต้องไปหาหมอนะเนี่ย เรียบร้อยค่ะ
มาดูด้านหลัง มาดูด้านหลัง เหลืองกับแดงเล่นกัน เฮ้ย น้ำเงินเล่นกัน
อ่ะใครยังไม่ได้เช็ดหน้า
มา
คนคนนี้เช็ดแล้วไม่ใช่เหรอ เช็ดยังลองดูสิหน้ามีขี้ตาไหม
อ่าเสร็จแล้ว มาดู
ยังแน่เลยมาข้างกัน เขียวก็ยังนะ
เออ เขียวอยู่ในตู้นั่นเลยมะ มาหยิบในตู้เลย โมเดลอะ
มาแล้วเช็ดหน้าก่อน ดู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 
เขาชอบตุ๊ดไปใต้ตู้หมาเดินออกมาแล้วเดินออกมาแล้ว
ไหนอยู่ไหน
นั่นน่ะน่ะยังอยู่ใต้ตู้
คนนี้เช็ดแล้วคนนี้เช็ดแล้วคนนี้เช็ดเช็ดยังนี่ใคร
อ๋อนี่ยังไม่เช็ด
คนนี้ยังไม่ได้เช็ดอ่ะลูกเลยเดี๋ยวดูสิ ไหนดูสิ เดี๋ยวต้องถ่ายนี่เห็นดิลูกเลยไหนดูสิ งุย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  งุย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  ลูกเลยลูกใครเนี่ยลูกแม่ส้มเหรอลูกแม่ส้มเหรอส้มตัวจิ๊บตัวมัมตัวมันดาเหรอ ลูกแม่ส้มเหรอน่ารักเลยอ่ะ มาเล่นกับพี่ไหม
เขียวเขียวเขียว เขียวเช็ดหน้าเขียว เขียวเช็ดหน้ากัน เช็ดหน้าก่อนนะเขียว
มาเลยอะจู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 อะจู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  หนูนะจูจู
โอ้ยโอ้ย
อืมพี่ระวังอันนี้นะ
เขียวเขียวเขียวกระจี
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวขอเน็ตผูกนี่ก่อนขอผูกนี่ก่อน
ไอ้
อันนี้มันเกินไปละ มันลุ่มล่ามเกินไปละ
ทำไมมันอ้วนอ่ะแดง แดงอ้วนที่สุดในโลกเลย
ตัวจี๊บตัวมัมตัวมันดา รู้จักไหมตัวจี๊บตัวมัมตัวมันดา
มาดูสิอันเนี้ยตัวเดียวเนี่ยอ้วนอยู่ที่สุดในบ้านแล้วเนี่ย
อืม อ้วนตุ๊บเลย
ไข่ห่านทองคำ
ตุ๊บตับตุ๊บตับ อ้วนตุ๊บตับตุ๊บตับ อ้วนตุ๊บตับตุ๊บตับอ่ะเสร็จแล้วค่ะ อ่ะเรียบร้อยถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถ่ายรูป